สวัสดีครับ ก็อันนี้ในส่วนของทีมก่อสร้างของโครงการ The Living รามคำแหงนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาอัปเดต โครงการนะครับว่าในส่วนก่อสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยทางโครงการของเรานะครับ ก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนของการตอกเสาเข็มนะครับ ก็ตอนนี้ process ของงานเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จเนี่ยไปประมาณ 80% แล้วนะครับ ก็คือใกล้จะจบงานส่วนเสาเข็มแล้ว โดยผู้รับเหมาที่ ได้มาทำเสาเข็มให้กับโครงการ The Living รามคำแหงก็คือบริษัทไพลอนจำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งเป็น บริษัทผู้รับเหมาที่ ใหญ่มากของประเทศไทยนะครับ โดยความพิเศษของตัว โครงการนี้นะครับ ก็คือบริษัทไพลอนเนี่ยเขาจะใช้ระบบ แอปพลิเคชันเข้ามาควบคุมการก่อสร้างในทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผูกเหล็กการ ในตัวอุปกรณ์เครื่องจักรที่ใช้ในโครงการเนี่ยนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ คอยวัดพฤติกรรมและส่งข้อมูลกลับไปที่ส่วนกลางหมด ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดปกติเนี่ยทางส่วนกลางของบริษัทไพลอนเนี่ยจะรับรู้ได้ทันที แล้วก็จะเข้าแก้ไขได้ทันทีนะครับ เป็นระบบที่ทันสมัยมากในการก่อสร้างนะครับ นี้เราก็ได้เลือกบริษัทไพลอนให้มาก่อสร้างโครงการ Living รามคำแหงของเราครับทำให้ กระบวนการก่อสร้างเนี่ยมีค่อนข้าง เรียกว่าไงไม่มีปัญหานะครับ ผม ก็สามารถ ดำเนินการไปได้อย่างสะดวกมากครับผม ครับ แล้วก็ ช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับ อยากเข้ามา เยี่ยมชมโครงการนะครับ sales gallery ของเราก็ยังเปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ครับผม ขอบคุณครับ